เซิร์ฟเวอร์เอเชีย จะยังไงก็เหมือนเดิมสินะ เข้าไปดูสิ จะเป็นเซิร์ฟเวอร์เจ้าปัญหาเหมือนเดิมอีกไหม ก็ยังเป็นเซิร์ฟเวอร์เจ้าปัญหาเนอะโอเค งั้นเราต้องลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนละโอเช สวัสดีครับ Crucifer ครับ และนี่คือ Diablo ทรี Challenge Rift Challenge ที่ สองร้อยยี่สิบสอง ของเซิร์ฟเวอร์เอเชียนั่นเอง และสัปดาห์นี้เราอยู่กับมังนะฮะ โอเค เรามาดูกัน วิวว้าว ว้าว โอเค Legacy of Nightmare เอ้ย ไม่ใช่ Legacy of Dream นะฮะ เพราะว่าตกใจเห็นแหวนเซตวงหนึ่งข้าง นึกว่าเป็นอย่างนั้นไปซะแล้ว โอเค อ่า Legacy of Dream นะครับ โอ้ แปดสิบเก้าทับเก้าเก้า Power น่าจะเหลือเฟือ Legacy of Dream นะครับ ระหว่างที่คุณไม่มีเซตโบนัสใดๆอยู่ในตัวเลย ทุก Legendary ที่คุณใส่อยู่ จะเพิ่มพลังโจมตีให้คุณ สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับ Damage Reaction สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเค แล้วก็ถ้าหากเป็น Ancient Item โบนัสเท่าตัวนะครับ สำหรับชิ้นนั้น โอเค งั้นเราต้องนับจำนวนชิ้นที่เป็น Ancient ก่อนเนอะ เพราะว่านะ ก็ ก็ทั้งตัว โอเค มานับกัน อ่า หนึ่ง Primal ก็ถือเป็น Ancient เนอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ชิ้น โอ้ ตั้ง สิบเอ็ด ชิ้น โอ้ เหลือเฟือ แต่ว่าเราต้องดูด้วยว่าจะใช้กับสกิลอะไรเนอะ อืม อ่า สิบเอ็ด ชิ้น สกิลที่เรามีนะฮะ นี่ เรามี Cinder Coat นะ เห็น เริ่มเห็นชัดเจนแล้ว เห็นภาพวิวชัดเจนแล้ว มี Cinder Coat มีอะไรกับเมื่อกี้ของเพิ่มสกิลไฟ นี่ Mage Fist นะครับ Mage Fist ไฟสกิล deal damage เพิ่มขึ้นนะครับ มาเป็น Legendary Power เลย แล้วก็มี Cinder Coat นะครับ ที่มี Fire Skill Deal Damage เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นอยู่ในส่วนของ เรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า Primary Property อ่า โอเค เคมีสองอันเลย แต่ก็ไม่ใช่อะไรที่เป็นหลักๆนะ เท่าที่เดา แล้วก็เราจะมี reduce resource ของ Fire Skill ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์โอเค มาต่อกันที่ของอย่างอื่นนะฮะ เรามีนี่ Bane of the Trap อันนี้นี่ทำให้ศัตรูที่ติด ซี ซี นะครับ Crowd Control รับ damage แรงขึ้น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรามี Aura Slow ที่ทำให้ศัตรูช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ สิบห้า ยาร์ดด้วย โอเค เรามี Molten Wildebeest Gizzard นะครับ level เจ็ดสิบสอง Regenerate เลือด แปดหมื่นสองพัน โอเค ต่อวินาทีนะฮะ แล้วก็ได้รับ หากไม่ได้รับ damage สี่ วินาที จะได้ Absorb Shield สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Total Life โอเค เพราะงั้นถึกแน่นอน ยอดเยี่ยมเลย อ่า เรามี Shard of Hate นะครับ โอเค อันนี้นี่ Elemental Skill ที่เราใช้นะครับ ถ้าหากตรงธาตุกันก็จะ trigger ความสามารถนั้นออกมา มี Cold Poison แล้วก็ Lightning Cold นะครับจะปล่อย Freezing Stun ออกมา Poison จะ trigger Poison เอ่อ Poison Nova ออกมา แล้วก็ Lightning Skill นะครับ จะปล่อย Charge Bolt มา ต้องดูด้วยว่าเรามีอะไรบ้าง อ่า Physical ไม่ อ่า เรามี skill ไฟนะฮะ Exploding Palm อันนี้ได้รับ damage เพิ่มขึ้นแน่นอน โอ้ มี Explosive Light ด้วย โอเค ส่วนใส่ออกจะมา skill ไฟทั้งนั้นเลยล่ะ Sweeping Wind โอเค Holy แต่ว่าก็ไม่ match กับ Shard of Hate อยู่ดี ไม่ match เลยสัก skill เป็น skill ไฟล้วนๆเลย <laughs> โอเค สงสัยใส่เพราะว่าเป็น Ancient มากกว่า เพราะงั้น skill หลักๆก็จะเป็นไฟเนอะอืม ได้ damage ไฟมา ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ในส่วนของที่เหลือไม่มีอะไรที่สลักสำคัญเท่าไหร่แล้วเนอะ เราเห็นมีสอง skill ไฟที่สองชิ้นที่ ให้เปอร์เซ็นต์
I to feel
damage ไฟนะ
Should I return to my slumber?
แล้วก็มี Messerschmitt River นะครับ อันนี้ศัตรูยิ่ง ยิ่งฆ่าศัตรูมากเท่าไหร่ ยิ่งได้ cooldown มากขึ้นเท่านั้น โอเค อากิระซุยระนะครับ เมื่อ Resource มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับ Damage Taken ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ได้ Damage Reduction ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ buff มัน แล้วก็มี Obsidian Ring of the Zodiac โอ้กะมาหมุน cooldown เต็มที่เลยนี่หว่า โอเค ไม่รู้ว่า Play Style มันจะคล้ายๆ อูเลียนาเปล่า อูเลียนา Stage Gem อะ ไม่รู้นะ ต้องว่ากันอีกทีนึง มาดูที่ในส่วนของนี่กัน skill Fist of Thunder Quickening อ่านี้ โจมตีเร็ว Exploding Palm Essence Burn อันนี้ทำศัตรูไหม้ Wave of Light อันนี้กระจายรอบทิศทางเรารู้กันอยู่แล้ว มี Seven Side Strike ทำให้ศัตรูไหม้ โอเค Sweeping Wind Inner Storm อันนี้ เน้นการเพิ่ม Regenerate ของ ไม่ใช่ Regenerate เออ Regenerate แหละ ถูกแล้ว ของตัว Spirit แล้วก็ Mantra of Conviction Overawe อันนี้นี่ เพิ่ม damage ของเราเนอะ น่าจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นมากกว่าปกติ โอเคอืม ใช่ มันใช้คำว่า greatly increase damage แล้วก็เพิ่ม damage อีกเป็น short duration เราในส่วนของ passive เรามี determination อันนี้ศัตรูที่อยู่ในระยะ สิบสอง ยาร์ดนะครับ เพิ่ม damage สี่เปอร์เซ็นต์สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ ห้า ตัว Relentless Assault อันนี้นี่ deal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage เพิ่มขึ้นเมื่อศัตรู blind frozen หรือ stun ไอ้ stun เรามีด้วยเหรอ คือนึกไม่ออกว่าจะมี skill ไหนที่ทำแบบนี้นะ เรามี Exalt Soul อันนี้เพิ่มขีดจำกัดนะครับ Spirit Maximum Spirit ห้าสิบ แล้วก็เพิ่ม Spirit Regeneration สี่ต่อ สี่ต่อวินาทีเนอะ แล้วก็มีการตายนะครับ Near Death Experience ไม่รู้นะผมว่า ไม่ชัวร์ว่าจะเล่นยากไหม มีความเป็นไปได้ว่าจะเล่นยากอยู่ แต่ก็เชื่อหวังว่าใน Legendary ครบตัวแล้วเป็น Ancient ถึง สิบเจ็ด สิบเอ็ด ชิ้นนะฮะ สิบเอ็ด ชิ้นแล้วก็นะมี Multiplier ไฟถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย น่าจะใช้ได้แหละ โอเคมาเตรียมพร้อม สาม สอง หนึ่ง อุ้ย เผลอกดใช้ ว้าว ยอมรับเลยว่า ของจริงให้ใส่ Exploding Palm ก่อนนะฮะ มันเหมือนมันคล้ายๆสัปดาห์หนึ่งที่เราเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วอะคืออาศัยตัวเล็กนะฮะ Exploding Palm แล้วอาศัยตัวเล็กในการระเบิด ต้องเล่นอย่างนั้นน่ะ ถือว่าเป็นบิวที่ยากอยู่พอสมควรเลย แล้วบอกตรงๆถ้าผ่านแล้วนี่ ผมไม่คิดจะเล่นซ้ำนะฮะ <laughs> บอกเลย มันยุ่งยาก แต่นั่นแหละ ผ่านไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง เน้นผมจะพยายามเน้น Elite เนอะ ลืมไปเรามี Explosive Light เนอะ โอเค เริ่มมอง combo ออกแล้วฮะ คือตัวเล็กแหละ แต่ถ้าจะ trigger ตัวเล็กให้ให้เร็วเนี่ยก็ต้องใช้ อ่า ในส่วนของนี่อยู่ดี โอเค เวลาเรากลับมาอยู่แดนบวกแล้วครับ อื้อหือ ถือว่าเป็นช่วงกอบโกยครับตอนนี้ ดีมากเลยช่วงกอบโกยนี้ <laughs> ทำเวลาเพิ่มขึ้นมาประมาณนาทีนึง แล้วก็ผมสังเกตนะมีอันหนึ่งที่ช่วยเรามากได้เลยก็คือ นี่ Death Watch Mantle คือ damage มัน ปกติไม่สนใจนะ แต่พอเจออย่างนี้นี่ damage มันแรงมากเลย โอเคเราได้เวลามาล่วงหน้าประมาณนาทีนึงแล้ว มีบั๊ก <laughs> เจอบั๊กกลาง Challenge Rift เลย โอเค มามา ช่วงแรกอาจจะเห็นผมติดขัดหน่อยเพราะว่าผมลืมไปว่ามีตัว Wave of Light ใช้ด้วยนะ แต่ตอนนี้คือสบายละ โอเค มากันต่อ
Your flaws are revealed. Break beneath the endless tide.
อืม นี่ โอเค ถ้าเรียก อุ้ย ตัวหน้าห่วง เรามี Seven Size Style นะครับ ให้ผลเหมือนเป็นอมตะชั่วครู่ เพราะงั้น ใช้ได้อย่างลังเล
I don't have enough I must wait longer. I grow weak.
อุ้ยกันตายเด้ง
I need spirit. I can't do that.
กันตายเด้งละ อืม นี่ โอเคครับ สู้ ในส่วนของตัว Rift Guardian ก็จะลำบากหน่อยแต่ นั่นแหละครับ โอเค หลักๆผมจะสรุปให้ฟังนะ ก็คือ ใช้ Exploding Palm นะหลักๆ ถ้าเจอศัตรูตัวเล็กมันช่วยได้ เวลาจะเคลียร์ศัตรู แต่เคลียร์ศัตรูจริงๆ ช่วงแรกผมประมาทไปหน่อยก็เลยลืมเรื่องของ Wave of Light ไป Wave of Light จะเป็นสกิลหลักนะครับ ที่เราจะใช้เพราะว่าเรามีทั้ง Cinder Coat แล้วก็ Mage Fist นะฮะ ในการเเสริม Element Damage นะครับ มีเป็นธาตุไฟเป็นหลัก แล้วก็รวมถึงตัว Cinder Coat เองเนี่ย มีความสามารถในการลดไฟ Skill Cost ด้วย ก็เลยทำให้กลายเป็นสกิลหลักได้ มี Sweeping Wind นะครับ ที่เอามาเป็น Spirit Regenerator รวมถึงนี่ด้วย อ่า ไม่ใช่สิ เรามี Exalt Soul ช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งเนาะ โอเค เพราะงั้นพยายามรักษา buff Sweeping Wind ไว้ แล้วเรามี Seven Sight Strike นะครับ อืม ผมดูแล้ว Damage ของ Seven Sight ไม่ได้เด่นนะ แต่มันช่วยให้กับ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเป็นอมตะชั่วครู่อะ นั่นแหละ ประมาณนั้น เราก็เลยได้รับอานิสงส์ตรงตรงนี้เต็มๆนะฮะ แล้วก็ Fist of Thunder นะครับ เอามาเป็นสกิล generate หลักนะฮะ โอ้ generate ยี่สิบ per attack โอเค และนั่นคือทั้งหมดของ challenge ที่ สองร้อยยี่สิบสอง ของสัปดาห์นี้แหละเนอะ <laughs> สำหรับ เซิร์ฟเวอร์เอเชียฮะ โอเคครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe และติดตามนะครับ แล้วก็ออกมาแล้วเป็นวิสาทเลย ชีจ้า โอเค สัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และติดตามสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน พบกันใหม่เมื่อ Sanctuary ต้องการครับ สวัสดีครับ